สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้ำทิพย์อิเลฟเว่นสุรินทร์นะคะ วันนี้พาทวีโชคมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ เป็นวันที่สองแล้วนะคะ เราจะทำงานแค่ช่วงตอนกลางวันนะคะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวช่วงกลางคืนก็ไปนอนที่บ้านก่อนนะคะ ในระหว่างที่ อ่าเขายังทำ ไม่เสร็จนะคะ ก็คือเดี๋ยวเขาจะทำ กั้นระหว่างตรงนี้นะคะ ระหว่างตรงนี้ไว้เพื่อที่จะไม่ให้น้องออกข้างนอกได้นะคะ ตอนนี้ทวีโชคก็เดิน เล่นอย่างอิสระเลยนะคะ ระหว่างเสาแต่ละเสาก็คือกว้างมากนะคะ ก็คือเขาจะให้ช่างมาทำกั้นไว้ให้น้องเผื่อที่จะให้น้องไม่หลุดลอดออกไปได้นะคะ เด็กอ้วนว่าไงจะชนแม่เหรอ <laughs> เด็กอ้วนจะแกล้งแม่นะคะ เด็กอ้วนจะแกล้งแม่ สนุกใหญ่เลย วันนี้เราพามาดูธรรมชาตินะคะของทวีโชคนะคะ เมื่อเจอน้ำกับเจอทรายอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะคะ แม่ขาดูนะคะ ไอ้เจ้าดุกดิกของแม่
มาหามูหน่อย
นี่คืออาณาจักรของทวีโชคกับแม่หางกุดนะคะ เดิน
โชว์มานี่โชว์
นี่คืออาณาจักรของเขานะคะ ได้เดินได้เล่นได้กินอย่างสบายใจเลย แต่ว่าระหว่างคอกแต่แต่ว่าระหว่างเสาแต่ละเสานะคะ ก็จะห่างกันนะคะ ตอนนี้ก็ตอนกลางวันก็คือมาทำงาน นะคะทำงานปกติ แต่ว่าตอนถ้าถ้าเป็นตอนเย็นก็ต้องเอาไปนอนที่บ้านนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว ออกไปวิ่งเล่นด้านนอกนะคะ
น้องไปขับไปหลัง
ใช่
น้องไปไหน
อย่าเข้าไปบ่ได้เข้าไปบ่ได้น้องเขาเข้าไปบ่ได้
ดึงได้ ไอ้ช้างมันมาครั้งเดียวมันจะไม่กล้ามางับ
ใช่ ใช่ใช่โอ้สลิงเก็บไว้ เราก็ใช้เส้นใหญ่ เราต้องเราต้องแข็งแรง
นี่หนี
พ่ออาบน้ำให้นะคะ
ดับข้างหนึ่ง ไปเลย หาที่หมูนะครับไป ดู ไม่มอง
เอาแล้วจะกลับญี่ปุ่นอีกไหม
ภาพอาจจะดูมืดๆนะคะแม่ๆค่ะเพราะว่าอาจจะดูย้อนแสงไปนิดนึงนะคะแม่ควานก็พยายามปรับแสงให้เห็นชัดเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ไปทำหลายสวนไปฝึกหลายสวนอยู่
น่ารักจังเลยแม่ขาน้องน่ารักมากนะคะ
ไม่จะเป็นไว้
เออพวกรัฐนี่แหละ
ไหนวะ
มาแล้วแม่คะผมมาแล้ว
ช่วยกับว่าของพี่ ของพี่ นี่ของบ๊อบ
โอ้ย
นี่เด็ ของพี่หน่อย
ตาทวีโชค น้องน่ารักมากนะคะแม่ค่ะน้องน่ารักมากนะคะ ฝากน้องทวีโชคนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ
ไม่ถ้าได้เข้าไปผมว่า ดีนั่นน่ะ ช้างก็หาง่ายอะไรก็หาง่าย วัตถุดิบมันยังหาง่าย เออแหล่งอาหารก็ยังมีแล้วเราไปลงทุนปลูก
ตาทวีโชคไปหาพี่ไกด์นะคะ
พัฒนาด้วย
คุณแม่ก็กินหญ้าไม่ได้สนใจคุณลูกเลย ลูกก็เล่นทรายเล่นโคลนไป
ส่วนอาหาร มันไม่แน่นอนบางเมืองมัน
ต้าวอ้วนทวีโชคนะคะ แม่แม่เห็นกันหรือเปล่า แสงอาจจะ มืดๆนิดนึงนะคะ หอยกินยาเก่ง กินหญ้าเก่งมากนะคะ ทำไมดูมืดจังเลยอ่ะ ภาพมืดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ ลมอาจจะแรงนิดนึงนะคะแม่แม่ค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เจ้าเด็กอ้วนก็ เดินเล่นวิ่งเล่นเล่นโคลนเล่นทรายนะคะ แล้วก็มากินน้ำนะคะ โอ้โห สบายใจผมเลยครับ แม่แม่คะเมตตาผมด้วยนะคะ แม่แม่คะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้ช่องน้ำทิพย์ Elephant สุรินทร์ด้วยนะคะ สำหรับแม่ๆท่านใดที่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะต้องติดตามน้องได้ที่ไหนนะคะ ก็ช่องน้ำทิพย์ Elephant สุรินทร์เลยนะคะ ก็คือพ่อนงเขาก็เป็นเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ทางเราก็ ทางแม่ควานนะคะ ก็เป็นแฟนของพ่อนงอยู่แล้วนะคะ เราก็ เป็นผู้ดูแลน้องอยู่แล้วนะคะแม่ๆก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องของเราได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมความน่ารักของน้องนะคะ แม่จ๋าลงแรงนิดนึงนะคะ ผมมีความสุขมากๆเลยครับ กินหญ้าก็เก่ง กินนมก็เก่งนะคะ แม่ค่ะ กินหญ้าก็เก่ง กินนมก็เก่งนะคะ แม่คะดูเด็กอ้วนของแม่นะคะ ดูเด็กอ้วนของแม่นะคะ น่ารักเชียว